สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็จะมาพบกันนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ครูผู้สอนนะคะก็คือครูแป้งค่ะ ค่ะวันนี้เราจะเริ่มต้นบทที่ 6 นะคะ เรื่องกลอนกานท์จากบ้านไทย ส่วนเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้ก็คือ การอ่านคิดวิเคราะห์นะคะ ค่ะเราไปดูกันเลยเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องเขาก็จะกล่าวถึงครอบครัวของเด็กชายไผ่งาม ที่มีด้วยกันอยู่ 5 คนคือ พ่อแม่ย่าน้องหญิง และก็ตัวไผ่งามนะคะ บ้านของไผ่งามเป็นบ้านจัดสรรอยู่กลางเมือง พ่อของเขาให้เหตุผลว่าที่ต้องซื้อบ้านหลังนี้ ก็เพื่อจะได้ไปทำงาน และรับส่งไผ่งามกับน้องไปโรงเรียนได้สะดวก การได้อยู่บ้านเรือนไทยจึงเป็นเพียงความใฝ่ฝันของไผ่งามเท่านั้น แต่อยู่มาวันหนึ่ง เมื่ออบต.เชิญพ่อกับแม่ของไผ่งามไปเป็นคณะกรรมการจัดงานวันครอบครัวสุขสันต์และเชิญคุณย่าเข้าร่วมพิธีรดน้ำผู้ใหญ่ ในวันสงกรานต์โดยใช้สถานที่อุทยานบ้านไทย ซึ่งอยู่ในชุมชนใกล้ๆบ้านของไผ่งามเป็นที่จัดงาน เมื่อถึงบริเวณที่จัดงาน พ่อแยกไปที่กลุ่มคณะกรรมการ แม่ไปดูซุ้มต่างๆที่ตั้งชื่อไว้ อย่างคล้องจองตามทิศทั้ง 8 ที่ซุ้มนั้นๆตั้งอยู่ได้แก่ ซุ้มที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ตั้งชื่อว่าวิถีบูรพา ซุ้มที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ก็ตั้งชื่อว่าอุษาอาคเนย์ นอกนั้นมีเหมันทักษิณก็คือทิศใต้ เฉิดฉินหรดี ทิศตะวันตกเฉียงใต้ อัคนีประจิม ทิศตะวันตก คิมหันพายัพ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แวววับอุดร ก็คือทิศเหนือ ประภัสสรอีสาน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ขณะที่ไผ่งามและน้องหญิงพากันเดินไปส่งคุณย่าที่ประรำพิธี รดน้ำผู้ใหญ่ พวกเขาก็เพลิดเพลินไปกับดอกไม้สวยงามหลากหลายสีสัน ที่ส่งกลิ่นหอมตามลม เช่น โมก แก้ว ปีบ พิกุล แต่ก็มีดอกไม้บางชนิดที่อยู่ด้านหลังที่ไม่ได้กลิ่นหอม ไผ่จึงเกิดความสงสัย และถามคุณย่า คุณย่าจึงอธิบายให้หลานๆฟังว่า กลิ่นของดอกไม้นั้นเราได้กลิ่นก็ต่อเมื่อตามลมเท่านั้น ไม่มีกลิ่นหอมของดอกอะไรที่หอมทวนลมหรอก ไผ่งามจึงถามคุณย่าว่าไม่มีกลิ่นอะไรที่หอมทวนลมได้เลยบ้างหรือ คุณย่าจึงอธิบายให้ฟังว่าคนที่ประกอบคุณงามความดี มีศีลธรรม มีความเป็นกัลยาณมิตร มีจิตใจเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือและแบ่งปัน คนผู้นั้นก็จะเป็นที่สรรเสริญของคนทั่วไป แม้เหล่าเทวดาก็จะแซ่ซ้องสรรเสริญ เพราะถือว่าเป็นผู้คนมีกลิ่นหอมแห่งศีล กลิ่นหอมแห่งธรรม ซึ่งมีความหอมเป็นอมตะ ไม่มีวันจางหาย จะหอมได้ทั้งทวนลมและตามลม คุณย่ายังยกกาบยานี11 2บทขึ้นมาประกอบด้วย ขณะนั้นมีเสียงประชาสัมพันธ์แจ้งกำหนดการว่าพิธีรดน้ำผู้ใหญ่จะจัดในช่วงบ่าย ต่อจากนั้นก็จะมีการประกวดนางสงกรานต์ ขอให้ผู้เข้าประกวดไปรายงานตัวด้วย ไผ่งามสงสัยว่านางสงกรานต์เกี่ยวข้องอะไรกับวันปีใหม่ของไทย อย่างไร จึงถามคุณย่า คุณย่าจึงชวนหลานทั้งสองไปนั่งที่โคนต้นทองหลาง แล้วก็เล่าเรื่องนางสงกรานต์ให้ฟังว่า ท้าวกบิลพรหมมีธิดา7นาง และธิดาทั้ง7นางนี้ก็ผลัดกันเปลี่ยนกันเชิญเศียรของท้าวกบิลพรหมผู้ล่วงลับไปสรงน้ำ ประพรมเครื่องหอมด้วยความรักอาลัย และระลึกถึงในวันที่พระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ปีใหม่ ดังนั้นนางสงกรานต์จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความงามดุจเทพธิดา ผู้มีจิตใจเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวที ผู้คนที่ซาบซึ้งกับการกระทำของนางสงกรานต์จึงนำมาปฏิบัติจนเกิดประเพณีสงกรานต์สืบมา พอดีพ่อมารับคุณย่าไปส่งที่ประรำพิธี น้องหญิงขอตามไปด้วย ไผ่งามจึงขอนอนเล่นอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วไผ่งามก็ค่อยหลับไป และฝันว่าได้พบกับเด็กชายผมจุกตัวอ้วนป้อมคนหนึ่งโผล่มาทักทาย และเรียกไผ่งามว่าพี่พายงาม แล้วก็ชวนไผ่งามขึ้นไปบนบ้านเรือนไทย หลังใหญ่โตมโหฬาร อลังการงานสร้างจริงๆ ซึ่งก็คือเรือนไทยของขุนช้าง ไผ่งามได้ฟังใครคนหนึ่งขับเสภาอย่างไพเราะ เป็นบทชมความงามของบ้านเรือนไทย ว่ามีความสวยงาม มีความร่มเย็น ใครได้อยู่ก็มีแต่ความสุขสงบ มีความเป็นเอกลักษณ์ของไทย ก่อสร้างได้อย่างวิจิตรพิสดาร แล้วไผ่งามก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกร้อง ไผ่งามมองหา และมันเกาะอยู่ที่หัวเสา แล้วทำท่าจะกระโดดลงมา ไผ่งามจึงตะโกนร้อง ย่าย่า แล้วก็ต้องตื่นขึ้นมาทันที เมื่อมีผู้สาดน้ำเข้ามาเต็มหน้า โครมใหญ่นะคะ ไม่ใช่ใครน้องหญิงน้องสาวของเขานั่นเอง ที่มาตามพี่เขาไปเล่นสาดน้ำนะคะ เนื้อเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องกลอนกานท์จากบ้านไทย เราได้ความรู้อะไรคะความรู้ที่เราได้รับในชั่วโมงนี้ก็คือเราก็จะรู้เกี่ยวกับประเพณีนางสงกรานต์ใช่ไหมคะ ว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะรู้เกี่ยวกับพิธีวันสงกรานต์นะคะ ว่าเขาจัดแบบไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเราจะรู้เกี่ยวกับบ้านเรือนไทยของขุนช้างนะคะ ว่ามีความงดงามยังไง การขับเสภาเป็นยังไงนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เนื้อเรื่องก็จบลงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ในหน้า 48 และ 49 ในข้อที่ 1 ใหญ่ มีข้อย่อยอยู่ 5 ข้อนะคะ ส่วนในหน้า 52 คุณครูก็จะให้นักเรียนทำในข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ ข้อที่ 2 ใหญ่โจทย์บอกว่าให้อ่านชื่อทิศและนำไปเติมในช่องว่างให้ตรงกับหมายเลขและทิศนั้นนะคะ ส่วนหน้า 53 ในข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าอ่านคำที่กำหนดให้แล้วนำคำมาแต่งเรื่อง เรื่องก็คือเรื่องนางสงกรานต์นะคะ มีความเป็นมามายังไง นักเรียนก็แต่งเรื่องขึ้นมานะคะ โดยคุณครูจะให้เวลานักเรียนได้ทำงานเนี่ย2 ชั่วโมงนะคะ 4 หน้านะคะ นักเรียนจะแบ่งทำชั่วโมงเดียวก็ได้ หรือนักเรียนจะแบ่งทำเป็น 2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ ครั้งละ 2 หน้านะคะ ให้ส่งภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ ใครเสร็จก่อนก็ส่งก่อนนะคะ ใครไม่เสร็จก็ส่งชั่วโมงที่ 2 นะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้นะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ